โอ้ย
ทำการผู้ใหญ่บ้านหน่อย ยังไม่แล้วหรอกไม่เสร็จ
เอาตั้งใจเอาไหม เอาไปเที่ยวไปถึงเลย มันผ่านหลายเลยได้มั้ย
ทราบเจ็ด ชุดหมายเลขสองศูนย์จากคำพี
ผ่านก่อน มันอะไรยังไงนี่ลืมชื่ออะไรได้ละไปมันพ่อจะ
ก่อน แจ้งตะวัน
อืม
ชุดสองศูนย์ ว่าหกกับ ลูกสาวของ ยายสมภารได้เปลี่ยน เป็นผู้แจ้งเข้าไปที่หนึ่งก็หนึ่งนะเปลี่ยน
กองหมงจมเป็นจมจม
อืมไปเลยไป
งานหลาย กุ้มงานก็หลาย
<laughs> ยัง เออยังแต่เรา
เสืบกับบ่ได้
เออ
คอยมันจมเลยกองหมง
<laughs>
คนมาเท่านะครับผมอยู่บ้านโนนตูมมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง ไปทุกคนเขมรนะผมบ่อยู่ในบ่ไปไหนมานะครับอยู่บ้านโนนตูมมา เป็นเคยแถวนี้แหละครับ ฟังหาดแล้วดั้งเดิมเป็นคนยโสธรนะครับคนยโสธรกลับมาบรรจุเป็นหนึ่ง นะประมาณต้นปีสี่สองนะครับ โครงการนี้ก็เฮ็ดมาอยู่แล้ว เป็นโครงการแหละบ้านพังคองพังคองบ้านจอมมณีใต้บ้านนาคำบ้านนาดีไอ้บ้านนาคำบ้าน หนองไผ่หนองเขียนเฮ็ดมาสี่หาหมู่บ้านแล้วนะครับ โครงการนี้ก็เท่าที่ผมเคยเว้าสู่ฟังนะครับว่ามันเป็นโครงการที่ เป็นการบำบัดผู้ป่วย เราเรียกผู้เสพว่าเป็นผู้ป่วยซึ่งการบำบัดแล้วก็แบ่งเป็นสองอย่างก็คือการบังคับบำบัดกับการสมัครใจบำบัดแต่ที่ผมบอกตลอดบังคับบำบัดก็คือว่า เจ้าหน้าที่ชุดตำรวจเป็นออกตรวจสืบสวนแล้วไปพอผู้ใดมีพฤติกรรมน่าสงสัย ตรวจค้น ตรวจเยี่ยวพ่อแล้วก็นำส่งสู่กระบวนการศาล ควบคุมตัวไว้เพื่อควบคุมความประพฤติบำบัดรักษายาเสพติดสองนะครับผู้ป่วยก็คือเป็นผู้ที่ไม่ได้ไม่มีสิทธิการรักษาเหมือนกับบัตรสามสิบบาทเหมือนกับมีโรงพยาบาลทุกคนผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาเป็นสวัสดิการรัฐเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามองผู้เสพเป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาแต่วิธีการรักษาจะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ทีนี้เราเป็นการวิธีการรักษาโดยเราเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็นการชุมชนบำบัดบำบัดโดยชุมชนโดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้น กรรมการคุ้มทุกท่านก็คือคณะกรรมการในการบำบัด ก็เลยเอิ้นมามื้อนี้นะครับเอิ้นมามื้อนี้เกี่ยวกับเป็นการเปิดเดี๋ยวนี้เป็นการ ประชาคมคณะกรรมการครั้งที่สอง นะครับ ประชาคมเพื่ออย่างนะครับ ประชาคมครั้งนี้เกิดมาจากการที่เราบอกว่าเราจะเอ็กซเรย์ร้อยเปอร์เซ็นต์จากผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสองถึงหกสิบห้า ปี โดยการแบ่งคุ้ม แบ่งคุ้มโดยให้คณะกรรมการคุ้มไปคัดกรองกลั่นกรองลูกบ้านของคุ้มของท่านอย่างสมมุติคุ้มตะวันสีทองมีบ้านจะคนมีประชากรจะคน สิบสองถึงหกสิบห้า ปี ตอนนี้ตรวจครบหรือยัง ตรวจครบไปแล้วมีขอสงสัยติดขัดขัดแย้งยังในวาวา คุ้มตะวันสีทอง ยังกลั่นกรองยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากให้กลั่นกรองเพิ่มเติมและยังไม่รับรองบุคคลในคุ้ม
ผมผมจักแล้วกันมาเลยว่าเขา
ตรวจตรวจหรือยังไงเต่า
เทียบค่ายยังวะ
เออ
มาตรวจที่หนึ่งเลย
ผู้นี้มา
นี่แหละแต่มึงเห็นอยู่
หมอเต่าปะหมอเต่าไปตรวจแล้ว
แน่
ผ่านผ่านผ่าน
ว่าอื่นว่าคนเยอะ
มาผมไปตรวจที่เงินแล้วเมื่อวันเมื่อก่อน
แน่
เมื่อก่อน
บัดนี้บัดนี้มีมีไอ้
อิสระ
แผงบ่ครับ
ประชากรแฝงผู้อื่นบ่
ประชากรแฝงมีบ่แผงอันนี้
อยากให้ไปตรวจนี่วะ
เป็นเคยเป็นหยังบ่มีบ้านเลขที่นั่น ฮะ
บ่มีเลยนะ
ผมมีเคยบอก
เฮ้ยกับพี่ลูกเทพ บ่อยมาก
เคยตัวตัวยัง
ฮะ
ไล่บงดูลุงข้าม อุ้มเจ้าน่ะไล่บงดู
แล้วคนอื่นมัน
เอาคนแผงกันว่า
เขามาอยู่ในบ้านบ้านเขาเริ่มตรวจ
ต้องตรวจครับ
ครับงั้นงั้นอย่างนี้นะครับคุ้มอิสระบ้านหนองบัวหมู่ที่สามรับรองบุคคลประชากรในคุ้ม นะครับตรวจเอ็กซเรย์ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลือก็คือกรรมการรับรองแล้วนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เขามาข่อยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาถ่ายรูปไว้ในเจ้าอี้ครับขอรับรองคุ้มตะวันคุ้มอิสระครับกรรมการคุ้มครับ
รับรองว่า
ยกมือไหมครับกรรมการคุ้มยกมือครับยกมือ ยกมือครับรับรองนะครับ
ยกเครื่องหนึ่ง